ในรูปแสดงการต่อสายไฟทั้งหมดของวงจร จากนั้นเราก็เตรียมแผ่นปริ้นทองแดงนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เริ่มต้นด้วยใช้ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า ในการลงอุปกรณ์โดยการพับขา เก้าสิบ องศา จากนั้นใช้สกอตเทปหรือเทปพันสายไฟนะครับ ปิดไว้ด้านบนเพื่อป้องกันการช็อตของแผ่นบอร์ดนะครับ แล้วก็นำ Arduino Nano นะครับ มาประกอบลงให้เรียบร้อย หันด้านให้ถูกต้องด้วยนะครับ การประกอบลงอย่าดันสุดนะครับ ดันให้พอควรให้ขาโผล่ออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการบัดกรีขาให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็นำ ดี ซี Jack นะครับ มาเสียบเพื่อที่จะเอาไว้เสียบอะแดปเตอร์นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำ NeoPixel นะครับ ขนาด แปดคูณแปด นะครับ มาบัดกรีสายให้เรียบร้อย สายไฟที่เราใช้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม เส้นนะครับ ก็คือเป็น ห้า โวลต์ ground แล้วก็ D V in นะครับ นำมาบัดกรีบนบอร์ด Arduino ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ตามตำแหน่งเลยครับ ห้า โวลต์ ground แล้วก็ขา in นะครับ แล้วก็นำปริ้นสามมิติที่ได้ปริ้นนะครับ หรือกล่องนั่นเองนะครับ แล้วก็มาเพื่อลงอุปกรณ์ ก่อนลงอุปกรณ์เราจะต้องตัดขาที่มันโผล่ออกมานะครับ ตรงนี้จะเป็นขาตัวผู้ทั้งหมด หก ขา เราก็ตัดออกนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในอุปกรณ์แผ่นปริ้นนะครับ สามมิติ จากนั้นเราก็ขันน็อตนะครับจำนวน สอง ตัวนะครับ เพื่อที่จะยึดบอร์ดปริ้นนะครับ ลงบนโครงสามมิตินะครับ เมื่อเรายึดเสร็จนะครับ เราก็จะต้องนำกาวสองหน้านะครับ มาติดไว้ด้านบนและด้านล่างตามรูปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะทำหน้าที่เอาไว้ยึดแผ่น NeoPixel ขนาด แปดคูณแปด นะครับ ให้มันถาวรขึ้นนะครับ หรือจริงๆก็ใช้กาวร้อนก็ได้นะครับ แล้วแต่จะอะแดปเตอร์ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จพร้อมใช้งานได้แล้วครับ เมื่อประกอบอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้วงจรหัวใจกระพริบนะครับ โดยแสดงผลบน dot pixel ขนาด แปดคูณแปด นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล่องจากปริ้นสามมิตินะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำช่องนะครับในการเสียบอะแดปเตอร์หรือเสียบแหล่งจ่ายไฟให้กับวงจรนั่นเองนะครับ คราวนี้การติดตั้งนะครับ ก็เราก็จะใส่เทปกาวสองหน้านะครับ ตอนนี้จะแล้วแต่บุคคลเลยนะครับ จะใส่แบบแน่นไปเลยก็ได้ หรือเอาไว้แก้ไขนะครับ ผมทำแบบพอพอดีพอควรเผื่อเอาไว้แก้ไขนะครับ จะได้ไม่งัดยากนะครับ คราวนี้จ่ายวงจรนะครับ ก็คือใช้ไฟอะแดปเตอร์ทั่วไปนะครับ เก้าถึงสิบสอง โวลต์นะครับ จ่ายเข้าไปตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แสงไฟก็จะแสงสว่างมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ dot pixel มันเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ซึ่งความสว่างมันสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็หาอะไรตัวอะไรมากองไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าเท่านี้ก็กำลังพอดีแล้วครับ รูปลักษณะของรูปหัวใจนะครับ ก็จะกระพริบไปประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีคำว่า I love you นะครับ ก็กระพริบไปเรื่อยๆนะครับ แต่พอดีเห็นสีเขียวแวบๆมันจะแหว่งๆตรงนี้นะครับ พอดี dot pixel ของผมมันพังขณะการบัดกรีนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะใช้งานก็น่าจะซื้อตัวใหม่ดีกว่านะครับครับการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ มีความเข้มแสงสูงมากเลยความร้อนสะสมในตัวของหลอดก็มีพอสมควรนะครับ ถ้าเราไปเปิดใช้ในเวลานานๆนะครับ อย่างเช่น สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะมีความร้อนสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาไปใช้ประดับพอดีพอควรแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับโครงงานของผมก็ถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ